ที่จังหวัดตรังครับมีการเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ส่วนใหญ่น้ำลดเกือบหมดละแต่ยังมีพื้นที่ลุ่มบางจุดนี่ก็น้ำท่วมสูงเกือบ2 เมตรอยู่เลยนะครับ นี่ครับคือภาพหลังจากที่ น้ำส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรังลดลงไปแล้วนะครับ ภาพที่เห็นก็คือเจ้าที่ยังใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ สูบออกไปครับบริเวณนี้ก็คือตำบลนาท่ามใต้นะครับสูบกันแบบนี้เป็นอาทิตย์ได้ละ หลังมีน้ำจากคลองลำพูรานะครับแล้วก็แม่น้ำตรัง ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ตำบลนาท่ามเหนือแล้วก็ตำบลนาท่ามใต้นะครับ ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างกลับเข้าสู่ภาวะปกติกันแล้ว ยกเว้นพื้นที่ที่ติดแม่น้ำตรังนะครับอย่างเช่นตำบลหนองตรุด นาตาล่วงบางรักนาโต๊ะหมิงควนปริงแล้วก็บางพื้นที่ของอำเภอกันตังที่น้ำค่อนข้างลดช้าเพราะว่าจุดนั้นก็รับน้ำจากตอนเหนือแล้วก็น้ำจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ หลายชุมชนของจังหวัดตรังที่น้ำยังท่วมอยู่เนี่ยท่วมเกินอาทิตย์แล้ว บางจุดน้ำเริ่มเน่าแล้วครับโดยเฉพาะหมู่ที่4บ้านหนองบัว น้ำสูงกว่าเมตรหนึ่งครับบางจุดลึกเกือบ2 เมตรได้ ใครมีบ้าน2ชั้นก็ต้องไปอยู่ชั้น2กันนะครับเจ้าที่ก็ ขับเรือเข้าไปส่งอาหารกัน ส่วนคนที่บ้านชั้นเดียวก็ต้องอพยพมาอยู่ข้างนอกกัน คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีเรื่องราวดีๆที่ถูกแชร์ต่อกันออกมาครับมีคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอายุประมาณ 18-25 ปีที่ปกติเขาทำอาชีพประมงกันนะครับเป็นประมงพื้นบ้าน แต่ระหว่างนี้ทำประมงไม่ได้ก็ออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับเขาเรียกกลุ่มนี้ว่าวัยรุ่นเรือพีทครับ นี่ออกมาช่วยเหลือประชาชนครับขับเรือออกมาแจกจ่ายของบริจาคกันตรงหน้าวัดนิกรรังสฤษฎิ์ถนนสายตรังปะเหลียนนะครับ วัยรุ่นเรือพีทนะครับก็จะเอาอาหารเอาน้ำดื่มเนี่ยไปส่งให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ยังติดอยู่ด้านใน ก็ใช้เรือพีทครับคือที่มาก็คือ เรือพีทเนี่ยเรือพีทเป็นเรือลำเล็กท้องแบน ความยาวนะครับประมาณเกือบ4 เมตรได้แล้วก็ติดเครื่อง13แรงม้าเรือประเภทนี้ค่อนข้างคล่องตัวครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าสามารถที่จะ ขับเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆได้ เรือท้องแบนขนาดใหญ่หรือว่าเรือยางเนี่ยปกติมันเข้าไม่ได้ไง แต่เรือพีชสามารถเข้าได้ครับน้องๆกลุ่มนี้นะครับก็จะขับเรือกันเข้าไปส่งอาหารให้กับชาวบ้านในพื้นที่กัน3ช่วงเวลาก็คือช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนี่ครับได้กินอาหาร3มื้อเลยทีเดียว ท่านรองนายกอบต.หาดสำราญครับท่านรองนายกโรจน์ก้าวเอี้ยนนะครับซึ่งเป็นคนประสานงานให้น้องๆกลุ่มนี้มาช่วยเหลือกันก็บอกว่าน้องมาด้วยความเต็มใจกันนะและจะช่วยจนกว่าน้ำจะลดด้วยนี่ครับเป็นพลังของคนรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้เนาะ เนี่ยเป็นวัยรุ่นที่น่าเอาเป็นแบบอย่างกัน
ส่วนที่นครศรีธรรมราชเองก็สถานการณ์ยังเจอน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำเน่าแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านเขาก็ยังเดือดร้อนกันอยู่รอสถานการณ์คลี่คลายค่ะเดี๋ยวจะได้กลับไปเข้าในบ้านแล้วก็เริ่มทำความสะอาดกันเดี๋ยวตามไปดูที่นครกันหน่อยค่ะ โอ้โหดูระดับน้ำ ดูเหมือนเข้าสู่ภาวะปกติแต่ยังนะคะมวลน้ำมหาศาลยังคงหลากท่วมในพื้นที่ปากพนังค่ะในเขตปากพนังเชียรใหญ่แล้วก็เฉลิมพระเกียรติรอการระบายอยู่แล้วก็น้ำเริ่มเน่าแล้วมีฟองฟอดเลยนะ สร้างความเดือดร้อนล่ะค่ะ ปริมาณน้ำที่ถ่ายเทจากหลายอำเภอมากองรวมอยู่ที่พื้นที่การเกษตรประตูน้ำในคลองไส้ไก่เกือบทั้งหมดเลยค่ะ แทบไม่ได้ระบายออกจากพื้นที่ก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่คือเหม็นแล้ว ขังมาอย่างน้อยๆ2 เดือนเริ่มมีปัญหาน้ำเน่าสุขภาพชาวบ้านก็ไม่ดีนะคะ สัตว์เลี้ยงวัวควายไม่มีอาหาร โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรพอมันเสียหายแล้วอ่ะพืชพันธุ์ต่างๆธัญญาหารต่างๆก็คือล้มตายกันจำนวนมากเลย เรื่องนี้ค่ะคุณสมชาย ลีล่าน้อยนะคะเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราชค่ะ บอกว่าได้เร่งแก้ไขปัญหาด้วยการระดมเครื่องสูบน้ำหลายจุดโดยเฉพาะที่คลองชะอวดแพรกเมืองค่ะอำเภอหัวไทรสั่งการให้มีการเจาะคันคลองอย่างน้อย10 จุดเปิดช่องระบายน้ำออกให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าเป็นคลองขุดมีการยกคันสูงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญเลยค่ะระบายน้ำไม่ได้เมื่อวานเริ่มเจาะแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยระบายแล้วก็เอาน้ำใหม่เข้ามาเหมือนระบายน้ำเก่าออกอะค่ะใช้เวลานิดนึง
คุณผู้ชมครับเกาะลีเป๊ะสตูลครับเริ่มฟื้นฟูพื้นที่เทศบาลกันแล้วหลังน้ำลดคือพอน้ำลดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหเห็นภาพความเสียหายแล้วรู้สึกว่าก็ให้กำลังใจกันเยอะๆเลยนะครับ นี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ของเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะลีเป๊ะนะครับสถานีเรือละงูร่วมกับเทศบาลตำบลกำแพงและฝ่ายปกครองอำเภอละงูครับลงพื้นที่กันไปช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับ ภายในเขตเทศบาลตำบลกำแพงตรงจุดนี้เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอละงูด้วย น้ำท่วมติดต่อกันหลายวันเลยครับนี่ก็เลยเอาน้ำมาฉีดแล้วก็ ทำความสะอาดกันนะครับ ถนนหนทางร้านค้าพื้นที่ชุมชน รวมไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกำแพงด้วยนะครับที่น้ำท่วมหนักก่อนหน้านั้น ก็ขนย้ายข้าวของที่เสียหายออกมาวางไว้นอกบ้านครับรอที่จะรถขยะเนี่ยมาขนไป ทำความสะอาดห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนโต๊ะเก้าอี้นะครับสนามเด็กเล่น แล้วก็พยายามจะเร่งฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานตามปกติได้ก่อนเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องใช้รถที่มีแรงดันน้ำสูงนะมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ด้านศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสตูลครับมีการรายงานสถานการณ์นะครับระหว่างวันที่ 19 จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ พบว่า ทั้งจังหวัดสตูลได้รับผลกระทบไป 7 อำเภอ 31 ตำบล 231 หมู่บ้าน 20 ชุมชน รวมแล้วครับมีชาวสตูลได้รับความเดือดร้อน 32,218 ครัวเรือนนะครับมีคนบาดเจ็บไป 29 คนผู้เสียชีวิต 3 คนจากเหตุการณ์ดินถล่ม 1 คนแล้วก็จากน้ำท่วมในอำเภอละงู 2 คนนะครับก็กำลังเร่งฟื้นฟูกันอยู่นะครับส่วนที่ยะลาครับ เมื่อวานนี้ ทางกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตงนะครับก็เข้าไปช่วยเหลือกันนะครับเปิดโรงครัวแล้วก็แจกถุงยังชีพให้กับชาวเบตงกัน นี่ครับที่ปรึกษากู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตงนะครับคุณรสมีสานะครับแล้วก็คุณโยธินซึ่งเป็นหัวหน้าชุดกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตง ก็นำสมาชิกกันไป เอาข้าวของเครื่องใช้นะครับถุงยังชีพต่างๆที่มีคนบริจาคมานะครับแพ็คเรียบร้อยส่งต่อให้กับชาวบ้านกัน แต่ต้องรึ่งเรือเข้าไปนะครับต้องล่องเรือเข้าไปเพราะว่าน้ำบางจุดยังท่วมกันอยู่ เข้าไปแจกจ่ายกันให้ครับ โดยเฉพาะนะครับมีกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือกัน ชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่รอบพลุรานควายนะครับจุดนั้นก็เป็นพื้นที่สำคัญนะครับ พื้นที่ประมาณกว่า 15,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีกับอำเภอรามันจังหวัดยะลา ยะลาเองนะครับก็ได้รับผลกระทบเยอะครับ8อำเภอ55ตำบล335หมู่บ้าน59ชุมชนนะครับมีคนยะลาได้รับผลกระทบไป 68,819 ครัวเรือนเลยนะครับเนี่ยบางจุดที่เรือเข้าไม่ถึงก็ต้องเดินลุยน้ำกันเข้าไปครับ
อีกพื้นที่ที่ท่วมสาหัสไม่แพ้หาดใหญ่สงขลาก็คือปัตตานีนะคะแต่การช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงเลยค่ะคือคนอดอาหารอดน้ำกันอยู่ในพื้นที่นะคะเริ่มมีเสียงระงมบ่นอุบกันออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะในพื้นที่เป็นยังไงบ้างค่ะ ก็หลายฝ่ายยังไม่ทราบนะคะว่าข้างในก็เดือดร้อนกันอยู่พอสมควรเลยมวลน้ำตอนบนของยะลาไหลมาสมทบต่อเนื่องนะคะช่วงที่มีน้ำหนุนนะคะก็ทำให้ระดับน้ำท่วมครั้งนี้กินเวลาตอนนี้อาทิตย์กว่าๆเกิน10 วันแล้วอะค่ะ ริมแม่น้ำปัตตานีแถวๆบ้านจางาและบ้านยืโมะ ตำบลปะกาฮารังตัวเมืองค่ะลักษณะเป็นแอ่งกระทะเหมือนหาดใหญ่เลยค่ะท่วมสูง 2-3 เมตรเลยอะค่ะเหมือนกับหาดใหญ่เลยและเป็นพื้นที่แรกที่เริ่มน้ำท่วมแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่แห้งด้วย เท่าที่สังเกตนี่เป็นถนนหมู่บ้านนะคะใช้เรือเข้าออกตลอดอยู่แล้วอะค่ะ บางจุดสูงใกล้สายไฟ แล้วก็โรงเรียนหลายแห่งท่วมจนชั้นล่างใช้การไม่ได้อยู่แล้วต้องขนของขึ้นชั้น2บางบ้านน้ำท่วมถึงชั้น2ค่ะก็อยู่กันไม่ได้ต้องอพยพออกมาข้างนอกค่ะไปอยู่บ้านญาติพี่น้องแทน คนในพื้นที่เจอปัญหาขาดน้ำดื่มหนักมาก น้ำประปาใช้การไม่ได้ค่ะ จังหวัดตอนนี้ก็ทราบเรื่องนะคะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มแต่ก็ยังไม่พอต่อความต้องการเนื่องจากคนเดือดร้อนเยอะค่ะ และคนจำนวนไม่น้อยก็น้อยใจนะคะ ไม่เห็นจิตอาสาหรือมูลนิธิ เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาก็คือเขาไปรวมกันที่หาดใหญ่อะ ทางด้านพลตำรวจตรีสันทัศน์เชื้อพุตานผู้บังคับการภูธรปัตตานีนำตำรวจลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ100 ถุงช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยและเดือดร้อนในเบื้องต้น ที่เราเห็นนี่คือจิตอาสานะคะ วิกฤต ที่เกิดขึ้น <coughs> ทำให้ร้านซักผ้าค่ะสะดวกซัก ลูกค้าเยอะนะคะ เนี่ยค่ะเต็มทุกสาขาเลย แบรนด์นี้เขามีสาขาเยอะมากนะคะที่ปัตตานีเขาก็มีค่ะ มีเยอะเลยน่าจะ4 สาขาในตัวเมืองคนต่อคิวรอเป็น100 คิวต่อวันนะคะ <coughs> รับได้แค่นี้จริงๆด้วยจำนวนเครื่องนะคะ ก็มาจากต่างอำเภอเพราะว่าในพื้นที่น้ำท่วมหมดเผอิญว่าจุดนี้อยู่ต่างอำเภอ ลองฟังดูค่ะ
เยอะค่ะ
กว่าปีก่อนๆไหม
กับปีก่อนๆก็ปีนี้มากกว่าค่ะ
อืม
ใช่ที่เราวันแต่ละวันอ่ะเรารับออเดอร์ลูกค้าวันละ100คนแล้วก็สาขาเรามีอยู่4สาขาในเมืองปัตตานีอะแล้วก็ล้นหมดเลยลูกค้าเราใช่ค่ะเยอะมากๆค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่นี้แค่ในอำเภอเมืองหรือว่า
อำเภอเมืองก็มีแล้วก็นอกเมืองก็มีอะค่ะ
อืม
ใช่
ถือว่ารายได้ดีขึ้นไหม
รายได้ก็ดีขึ้นนะคะใช่
อืม
แล้วก็ลูกค้าก็แน่นนะทุกสาขาเลยทางเราก็ซักผ้าทั้งวันทั้งคืนเลยให้กับลูกค้าค่ะ
คือไม่ได้หยุดเลย
คือไม่ได้หยุดเลย
เนี่ยค่ะลูกค้าแน่นเลยนะ <coughs> ก็อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมด้วยอะค่ะแต่ดีว่าร้านสะดวกซักร้านนี้เขาไม่เจอท่วมนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะก็จะมีอู่ซ่อมรถนะที่ช่วงนี้ลูกค้าจะเยอะในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมพื้นที่น้ำท่วมอู่ก็ไม่รอดเหมือนกัน
นะ แต่ต้องมีกำลังซื้อด้วย สมมติว่าโอ้เนี่ยไม่เหลือเงินทองก็ไม่มีเงินที่จะมาซักผ้าแบบนี้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันไม่แพงมากนะ
10 บาท20 30แล้วแต่
แต่บางคนก็เลือกที่จะซักกันเองอะนะ